สวัสดีครับ นี่คือ insight News เอาจริง ต้นสังกัดไบร์ท วชิรวิชญ์ลุยฟ้องคนปล่อยข่าวเท็จ โยงพระเอกเล่นยา นัดสาวทรีซัม เพจดังแฉสนั่น พระเอกดังเล่นยา นัดสาวอื่นทรีซัมคอนโดแฟน ปล่อยภาพหลุดว่อนโซเชียล เล่นเอาข่าวเมาส์ขาเผือกแตกตื่นกันไม่น้อยหลังเพจดัง จับโป๊ะดารา ออกมาแฉแซบถึงพระเอกซีรี่ย์วายรายหนึ่งว่าเล่นยา แอบนัดสาวอื่นมามีอะไรกันแบบทรีซัมที่คอนโดที่อยู่กับแฟน โดยระบุว่าพระเอกซีรี่ย์วายเมื่อคืนมีแชทปริศนาแรงมาก ทักมาแฉ เอ้ยมาบอกถึงพฤติกรรมพระเอกซีรี่ย์วายที่แฟนคลับรักแบบคลั่งรักสุดๆ แต่หนูต้องมีสติและตื่นด้วยนะคะ ว่าชีวิตจริงเขาไม่ได้เลิศเลอประเสริฐ เหมือนที่พวกหล่อนสรรเสริญมันขนู แรงไหมล่ะ นางนัดผู้หญิงอีกคนไปหาที่คอนโดที่อยู่กับแฟนปัจจุบัน เอาแต่แฟนเขาฉลาดค่ะ มีภาพจากกล้อง เห็นทุกกิจกรรมบนโซฟา มีนัดแบบจัดเต็มครบวงจร เล่นลายอยู่ นอนน้ำลายฟูมปาก ไปงานสาย ตาแดงก่ำ จนผู้ใหญ่ในช่องเอื่อมมาก เท่านั้นยังไม่พอ มันทำร้ายร่างกายผู้หญิงด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่แปลก เพราะกับแม่กับน้ามันมันก็ทำค่ะ นี่ขนาดรู้แค่บางส่วนนะเนี่ย ยังไม่เต็มระบบนะคะ แฮชแท็กคนที่มีแผลเป็นที่หน้าอกค่ะ แฮชแท็กแฟนเก่าเขาบอกมาอีกที แฮชแท็กทั้งวงการรู้ทั้งวงการเห็น แฮชแท็กพระเอกซีรีส์วายคนดัง แฮชแท็กเดียนเองก็ลำบากใจ แฮชแท็กจับโป๊ะดารา ทางเพจดังได้ปล่อยภาพหลุดเป็นภาพของคนสองคนที่กำลังอยู่บนโซฟา พร้อมถามว่าจำโซฟาจำห้องได้ไหม รวมไปถึงการปล่อยแชทจากแหล่งข่าวที่ส่งข้อมูลให้ด้วย ขณะที่ในคอมเมนต์ก็ต่างแห่เดากันสนั่นจากคำใบ้คนที่มีแผลเป็นที่หน้า พร้อมหลุด keyword ต่างๆออกมาอีกเพียบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนโยงไปถึงพระเอกดังไบร์ท วชิรวิชญ์ล่าสุดค่ายต้นสังกัดของไบร์ท วชิรวิชญ์ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นยืนยันว่าบุคคลในข่าวไม่ใช่พระเอกดังแน่นอน และเตรียมฟ้องกับคนที่ปล่อยข่าว รวมไปถึงคนที่กล่าวหาทำให้ไบร์ทเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแบบไม่ยอมความ ประกาศชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์พาดพิงถึงศิลปิน ในนามของบริษัทข่าวไหนเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ซึ่งเป็นต้นสังกัดของนายวชิรวิชญ์ชีวอารี ไบร์ทขอแจ้งให้ทราบว่าผู้ใดมีการกล่าวหรืออ้างถึงข้อความที่เกิดจากการเจตนาใส่ร้ายและบิดเบือน ความจริงต่อสาธารณชน อันมีผลกระทบต่อนายวชิรวิชญ์ชีวอารี ไบรท์ทางบริษัทข่าวไนท์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ได้สืบทราบข้อมูลและพบว่า ข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ล้วนเป็นการกระทำอันเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนรวมถึงการเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลใดๆ เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ และเป็นการหมิ่นประมาทที่ก่อให้เกิดความเสียหาย อย่างไรก็ตามบริษัทไม่นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากท่านใดมีข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าว สามารถส่งมาได้ที่ admin at cloudgentertainment dot com ทางบริษัทจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด โดยไม่มีการยอมความใดๆในทุกกรณี ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจและห่วงใยมาณที่นี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ